คาถากวางเหลียวหลัง ให้เดินตามหลังสตรีภาวนา นางจะหันกลับมาแล จึงชื่อกวางเหลียวหลัง ว่าดังนี้ ตะรุโนชาโต สัมมาจิตะ นะ นะโม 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 มหาโยนี อิทธิโย ตะรุโนชาโต สัมมาจิตนะ นะโม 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 มหาโยนี อิทธิโย ตะรุโนชาโต สัมมาจิตะนะ นะโม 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 มหาโยนี อิทธิโย ตะรุโนชาโต สัมมา จิตนะ นะโม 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 มหาโยนี อิทธิโย ตะรุโนชาโต สัมมาจิตนะ นะโม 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 มหาโยนี อิทธิโย